สวัสดีครับวันนี้ก็มีตัวยศสามดอกทองนะครับ เป็นตัวน้องชายของต้นนะครับ มาฝากขายครับผม โอเคมาดูนี่กันเลยดีกว่ารายละเอียดตัวละครครับ โอเคครับรายละเอียดตัวละครนะครับ ตัวนี้แข่งทั้งหมด สองหมื่นแปดพัน นะครับหกสิบเอ็ดนะครับ คิวทั้งหมด สองแสนสามหมื่น นะครับเรททั้งหมดหมื่นแสนห้านะครับ คิวทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ headshot สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ลบไปแล้วก็สามสิบสอง สามพันนะครับสามพัน สามพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ดครั้งนะครับโอเคครับ โอเคมาดูมาดูข้อมูลของฉันครับ ฉายานี่ครบทุกช่องนะครับฉายาครบทุกช่องนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคมาดูปืนครับ ปืนครับหลักๆมีครบทุกปืนนะครับ เอฟ สองพัน เอ็ม สี่พันห้า นะครับ เอ เค อาร์ อี วี สามวันยังไม่ได้ใช้งานนะครับ อาร์คถาวร อาร์คทองครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดวันนะครับ ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ อาร์คทองนะครับ มีนะครับนี่ครับ ปืนหลักๆครับนี่ครับอาร์คแดงนะครับอาร์คแดงเจ็ดสิบห้าวันนะครับ เจ็ดสิบห้าวันยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับโอเค ก็มีปืนหลักๆอาร์คคิดพีโกโซนะครับนี่ครับ คิดทองสามสิบหกวันเปิดใช้งานแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเนี่ยปืนอะไรวะเนี่ยอ๋อไอ้นี่มันโอ้โหในตำนานครับตัวนี้ในตำนานสามสิบวันยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ นะครับมีครับนี่ครับคิด จี เอส แอล นะครับเจ็ดวันยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับคิดดำ สามสิบสี่วันยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับนี่ครับนี่ครับมาดู snipe ครับ snipe นี่ นี่ครับ L เขียวดอโคนอฟนะครับนี่บาเลต โอ ดี เอส อาร์ พี เอส จี ทอง นี่ครับครบครบเลยนะครับตัวนี้โอ้โหปืน snipe นะครับ โอเคมาดูซองครับซองก็มีซองธรรมดาซับแป๊ดโอ้โหมีหมดนะครับ Jackhammer นี่ต้องต้องควงนะครับแล้วก็ แล้วก็นี้นะครับมีเคลแท็กนะครับนะครับ เอ็ม สองร้อย นะครับแล้วก็มี ดี เอส อาร์ นะครับ นี่ครับมี เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ด จี ไอ เอส นะครับยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ โอ้โหนะครับเยอะมากนะครับตัวนี้ โอเคครับ โอเคมาดูปืนพวกร้อยนัดกันบ้างครับร้อยนัดก็มีสองกระบอกนะครับโอเคแล้วก็มีนี่ครับโหพกพกมีทุกปืนครับพกมีทุกปืนแล้วมีพกลูซี่นะมายากนะมานะแล้วก็มีพวกพกไปทอนนะหลักๆนะครับมีนี่ครับเจ็ดเหลือเจ็ดวันนะครับนี่เหลือเจ็ดวันนะโอ้โหเปิดแล้วมันมันเปิดแล้วนะครับตัวนี้ เป็นตัวตัวละครครับตัวละครนะครับ โอ้ยอันนี้หกสิบร้อยแปดสิบเอ็ดวัน หกสิบสามอย่างนี้ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ ยังไม่ได้เปิดใช้งานทั้งสามอย่างนะครับ เก้าวันหกสิบเอ็ดวันอันนี้เปิดแล้วนะครับหกเอ็ดวันหกเอ็ดวันห้าห้าวันหนึ่งสองสามยังไม่ได้เปิดใช้งานหมดนะครับหกเอ็ดหกเอ็ดห้าห้า ไอเทมอย่างละเจ็ดโอ้โหไอเทมนี่นะครับโอเค โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ